ทำไมถึงเละขนาดนี้คะ ฮะ ทำไม ใครเล่นคะ นะแม่จ๋าเปิดแอร์ให้อยู่ในบ้าน อยู่กันเองดู เละตุ้มเป๊ะ ดูผ้าเยี่ยวดู ฮะยังไม่อยู่ดิพี่จี ไม่ได้ค่ะมันเป็นของเล่นที่ไหนล่ะลูกฮะมันมีเม็ดความชื้นน่ะหนูเอามากัดเล่นได้ไงอ่ะฮะ ใครคะใครดื้อลูก ใครดื้อดูทุกคนดู โอ้โหอย่าปล่อยให้หมาอยู่บ้าน เนี่ยดู เนี่ยดื้ออย่างเงี้ย นะแล้วไปไหนหนึ่งไปไหนใครหายไปข้าวแตน ใครหายไปข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างอยู่ไหน ฮะ ฮะ เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันแม่จ๋าถามหน่อยสิเนี่ยฮะ ที่ฉี่ไม่ฉี่เนี่ยฮะ ดูนะไปฉี่ใส่อะไรน่ะดูน่ะดูเหลืองเฮืออยู่น่ะ ฮะ ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างอยู่ไหนคะ ฮะ โอ้โห ยังไง บ้านเละยังไงใครจะเก็บคะ ใคร ไม่ต้องมาหลับเลยข้าวหอม คุณอะ เละตุ้มเป๊ะเลยพี่จี พี่จี ใครทำดู ข้าวหอมหลับใส่เฉยเลย ดูที่แม่อุตส่าห์เอากาวแปะไว้นะคะทุกคน คือเอากาวแปะไว้กะว่าไม่ให้นางเล่นกัน เล่นเหมือนเดิม เนี่ยปล่อยให้อยู่บ้านไม่ได้เลยใช่ไหม หลักฐานเต็มปากเลยพี่จี ใครจะกวาดบ้าน เต็มปากเลยพี่จี ฮะ โอ้โห ห่วย ใครดื้อครับใคร ดื้อคะใครดื้อคะฮะ งั้นหนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้เล่นนะคะไหนดูซิมีหลักฐานไหมมีหลักฐานไหมคะ อือหือ ซนเกินไปแล้วเนี่ยซนเกินไปแล้วแม่จ๋าจะทำโทษแล้วนะ เบาๆ เล่นอะไรกันแรงลูกไม่เอาไม่เอา ลุกขึ้นไป ไปออกไปข้างนอกไปไปอื้อไป ไปอื้อไปฉี่ดีกว่าลูกไป ไปค่ะไปค่ะไปพี่จี้ลุกไป ไปไหมลูก
หนูไม่ไปหนูจะนอนเล่นอยู่ตรงเนี้ย แม่จ๋าไม่มาเองนะ หนูก็เล่นนะฉี่แม่จ๋าหายไปไหนมาล่ะ นะหนูจะหยอกน้องดีกว่า งั้นยำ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 มาให้พี่หยอกหน่อยสินะพี่ยำหน่อยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุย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  <laughs> หนูมันกระโดดใส่โทรศัพท์ทำไมคะ นี่ข้าวแต่นน้องข้าวแต่นนะเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนพรุ่งนี้แม่จะพาไปหาหมอ ขออนุญาตไปเก็บบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้นะ รู้สึกว่าจะเละตุ้มเป๊ะนะคะ เฮ้ย ทำไมถึงทำเละอะลูก แม่จ๋าไม่ได้ปูผ้าไว้ให้นะแต่ปูผ้ารองฉี่
นั่นไงนะคะ นั่นไงนะคะข้าวคั่วค่ะ
ใครเล่นคะบอกแม่จ๋าสิคะลูก